มาคุยกันเรื่องผัวเมียนี่อ่าเวลา เวลาที่ ใครใครจะสะกิดใครก่อน หรือว่า ว่าชายหรือหญิงสะกิดกันก่อน
ไม่ ไม่รู้ใครใครอยากก็สกิดนะเนาะก็รู้แต่ใน
มัน
YouTube อะใน TikTok นะ
อ๋อใครอยากก็สะกิดเลย
ใครอยากก็สกิดเนาะ
สะกิดแบบไหนอ่ะเอามือสะกิดหรือว่าเอาเท้าสะกิด
ไม่รู้ ไม่รู้ดิมันแล้วแต่ตกลงกันเนาะ
เอ้ามันไม่ได้ที่มันตกลงมันอารมณ์มันก็ไม่เหมือนกันทุกคนอยู่แล้ว
ส่วนมากไอ้ผู้ชายถ้าผู้ชายขึ้นมันก็ตั้งใช่ไหมผู้หญิงขึ้นมันเป็นยังไงพี่ถ้าผู้หญิงมันก็แล้วแต่ขึ้น
อ่า อ่าผู้หญิงขึ้นก็น้ำมันก็มีน้ำน้ำเหรอ
ก่อนใช่ไหม
มีน้ำหล่อลื่นนะ เออก็หัวหัวนมตั้ง
อ๋อ
ตามที่ได้ยินมานะ ผู้หญิงขึ้นอ่ะผู้หญิงมีอารมณ์อ่ะ
อืม แล้วมันขึ้นเนี่ยมันจะวิ่งหาอย่างนั้นเลยใช่ไหมไง
ไม่หรอกผู้หญิงมันตามธรรมชาติมันก็ต้องไอ้ ไอ้เจียมตัวไม่แสดงอาการออกมาชัดๆเหมือนผู้ชายไงใช่ไหมถ้าผู้ชายนี่ก็คือว่าสะกิดเลย
สะกิดเลย
สะกิดเลยก็คือถ้าผู้หญิงพร้อมก็จัดการเลย
การเลยเอ้า
เออ
แล้วแล้วมันขึ้นได้ตลอดเวลาไหม สมมติว่าอย่างนี้นะขึ้นไหมสมมติว่าเราไป
ฮะ
เที่ยวอะไรอย่างนี้ที่นั่งคุยกันเนี่ยเจออะไรขึ้นไหมแบบนี้
ขึ้นผู้หญิงก็ขึ้นเหมือนกันแหละ
ขึ้นเหมือนกันไหม เออ
แต่ว่าเขาไม่แสดงอาการเหมือนผู้ชายไง
เออ มันเออ
เออ
มันมีอ้า
แล้วแล้วมันฮอร์โมนฮอร์โมนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไง
ฮอร์โมน หน้าแดงอะไรอย่างนี้เหรอ หน้าแดง
หน้าแดงก็มีมีบางคนก็หน้าแดงก็มี
เออ
เออ บางคนเนี่ยแบบสังเกตเห็นได้เลยสีหน้าอะไรนี่
สีหน้าแล้วก็ทำ
ออกเลย
แล้วก็พูดเก่งก็หรือหรือว่า มันจะบางคนเงียบบางคนพูดอะไรอย่างนี้เหรอเนาะ แบบว่าส
ไม่แน่ใจแล้วผม
ไม่ปกตินะอาการตอนที่มันขึ้นนี่ปกติใช่ไหม
ไม่ไม่เคยมีเมียหลายไม่เคยมีเมียหลายคนแล้วมี
อาการขึ้นนี่มันมัน
ก็นานแล้วมันจำไม่ได้แล้วเหรอ
มันจะไม่ปกติเหมือนเดิมใช่ไหม เออ
อ่า
นะครับก็น่า น่าคิดนะ
เออน่าคิดแล้วน่าศึกษาน่า
หรือ แล้วก็แสดงว่า
น่าทำวิจัยอยู่นั่นนี่
เวลาสมมติว่าไปนั่งคุยกับผู้หญิงอย่างนี้สมมติว่า เราคุยประจำประจำอย่างนี้เนาะเรารู้นะว่า เวลาขึ้นเป็นยังไงนะว่าบางทีอาจจะเงียบ อาจจะแบบ
ไม่ถ้าคนเยอะๆเขาไม่แสดงออกอยู่แล้วล่ะถ้าคนเยอะๆอะนอกจากอยู่สองต่อสองนั่นแหละผมคิดว่านะสำหรับผู้หญิงนะ
กระวนกระวายขึ้นอะไรอย่างนี้
เออ ถ้าอยู่หลายๆคนเขาไม่แสดงอาการแน่นอนแหละ
มันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนนี่แหละเนาะ
เออเกี่ยวกับฮอร์โมนนี่แหละ
หงุดหงิด หงุดหงิดบางคนหงุดหงิดบางคนก็
เออบางคนก็หงุหงุดหงิดบ่น
คลั่งบางคนคลั่งอะไรอย่างนี้
ไม่บ่นนั่นบ่นนี่นิดๆหน่อยๆก็บ่น
อืม
พอได้พอแฟนเอาเสร็จเงียบอ่ะ
เงียบเลย
เออบางคนมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
มันไม่กล้าบอกตรงๆก็มีเยอะเหมือนกันนะ เออ แล้วบางคนผู้หญิงอ่ะมีอารมณ์อยู่แต่ว่าไม่กล้าสะกิดผัวก็มี ต้องรอรอให้ผัวสะกิดอย่างเดียวมันก็มีส่วนส่วนมากด้วยแหละ
แล้ว เราสะกิดนี่เรา เรา ต้องให้เขาสะกิดมันจะมีอารมณ์กว่าใช่ไหม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
<laughs>
แต่สมัยผมหนุ่มๆอ่ะ ผมก็ไม่ได้สะกิดเลยแล้วก็ ปีนเอาเลยละ
อ๋อปีนต้นไม้เลย
ก็ก้มแบบแบบว่าขาพาดแล้วก็อันนั้นเลยแหละ ซุกไซไปแค่นี้ละ สมัยวัยรุ่นมันมันติดไวไง เออไปก็จัดการเลยเหรอ
แม่ Sure or no? Sure or no?
เออ มัน
<laughs>
มันก็แปลกอยู่น่าน่าศึกษานะผู้มีประสบการณ์สูงๆอ่ะแต่ผมไม่ไม่เคยแบบโรแมนติกไม่เคยอะไรเลยล่ะ
แต่ว่าเวลาเหมือน เหมือนควายเหมือนอะไรนี้เวลามันนี่มันก็ต้องไปดมก่อนเนาะ
อ่าเอาต้องก็เหมือนเหมือนกันกับคนนั่นแหละ
เออ เนาะ
มันก็ต้องไปดมไปหอมไป
ก็ต้องดม
กอดไปไซไปอะไรนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละ
เออ เหมือนควายเวลา ควายเวลานี้ก็ต้องไป
เออเหมือนกันนั่นแหละกับสัตว์คนน่ะ เออหน้านี้น่าวิจัยน่านะเพราะว่าประสบการณ์ผมมันตั้งแต่วัยรุ่นมันไม่ได้มี
<laughs> ควายก็ต้องดมก่อน
อ่าคู่ผัวเมียเยอะไงแบบว่ามีต้องการก็จัดการเลยนะ
การเลย
เออจัดการเลย ก็ส่วนมากที่จัดการเลยเขาก็ไม่เคยขัดขืนด้วย
ไม่มีก็ต้อง ไม่มีก็ต้องหาแล้ว
นะ
ไม่มีก็ต้องหาแล้ว
เออเหนื่อยแล้วหา
อยู่คนเดียวมันมันเซ็งนะ
โอ้
เวลาเครียดๆมัน
ไม่อยู่คนเดียวผมว่าสบายที่สุดแล้วล่ะไม่มี
มันทรมานเนี่ย
มันไม่มีใครบงบงการเราแต่มันดีอยู่ส่วนหนึ่งนี่แหละก็คือเมื่อเรามีความต้องการทางเพศเราก็ได้ไง
ไม่ มัน แค่เอาแค่คนมาเป็นเพื่อนคุยเวลา เราเครียดคิดมากอะไรไม่หาเพื่อนคุยบางทีเราไม่มีเพื่อนคุยมันก็เหงา
ใช่ใช่อันนี้ก็มีส่วน
เหงา
ส่วนตัวมันก็จะหนักไปด้านทำงานซะมากกว่าไม่ไม่นั้น เอาเอาตัวให้รอดทำงานเลี้ยงลูกเอาตัวให้รอดหาเงินมาให้ลูกแค่นั้นมันไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะแยะเนาะ
เรา
เออมันก็
ทำงานทำงานก็เป็นปกติเนาะทำงานแต่อันนี้มันก็ เราก็มีเวลารีแลกซ์เวลาเรา เหงาเพื่อนเพื่อนคุยแบบนี้แหละปลอบใจกันทำกับข้าวให้กินอะไรอย่างงี้
เออมันก็อันนั้นข้อดีเหรอ
ดูแลไป เวลา
ข้อข้อข้อเสียมันน่ะ
มันก็เหมือนมีปรับทุกข์ปรับสุขไง
เออเออปรับทุกข์นั้นใช่มีมีคนอ่าปรับทุกข์กันได้
มันปรับทุกข์ปรับสุขให้กัน นั่นแหละ
แต่แต่ข้อเสียน่ะคืออะไรหนึ่งอ่ะเงินเขาต้องเก็บ
ข้อเสียคือเวลาเวลาเรา เวลากระทบกระทั่งกันนั่นแหละ
ไม่ มันต้องแบบเอาใจเขาด้วยไง
แต่ว่าถ้าเรา
ต้อง
ถ้าเรารู้ว่าการอยู่ด้วยกันมันต้อง
เออต้องตามใจเขาด้วย
ปรับตัว
ต้องมีระเบียบวินัย ไม่ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราอยากกินข้าวไม่ล้างจานไม่อะไรก็ได้ ก็วางไว้นั่นแหละเสื้อผ้าก็ถอดทิ้งวางไว้นั่นแหละ
มันคือว่าง่าย ๆ คือว่า ปรับเข้าหากันให้ได้น่ะ
นั่นแหละ อันนี้แหละ คือข้อข้อเสียมันที่
คือว่า มันจะได้อยู่
ที่มี มีเมียเนี่ยนะ
มัน มันไม่ใช่ว่าจะเป็นความรักอย่างเดียวเนาะ การอยู่ด้วยกันมันใช้เวลานานแล้ว
ใช่ มันก็ม
อยู่ด้วยกันไม่ใช่วันสองวันเนาะ
ี ใช่ มันก็มีความผูกพันกัน
ก็เหมือนครอบครัวด้วยกัน เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนทำ
นี่แหละนี่ มันก็เป็นทุกอย่างนะ
ทำได้มากกว่าเป็นผัวเป็นเมียคู่นอนน่ะ
เป็นทั้ง ใช่ เป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องเป็นทั้งพ่อ
ต้องอย่างงั้นน่ะ นั่นแหละ
เป็นทั้งแม่
อืม
เป็นทั้งคู่นอนด้วย
ใช่
นี่แหละมันค่อยไปกันได้
มันต้อง
มันมีอะไรก็
แล้วแต่เวลา ด้วย
พูดคุยกันปรับทุกข์กันนี่แหละ
นั่น
มันคือข้อ
ไม่งั้นไม่งั้นอยู่ยาก
ข้อดี ส่วนที่เราเจอแต่ข้อเสียมาเนาะ จาก จากเมียมาเป็นแม่นี่
มัน คือว่าเรา
มันก็ไม่ไหวนะสู้ไม่ไหว
เราให้สถานะน้อยเกินไปไง มันต้องมี ส หลายสถานะเนาะ อยากเป็นยาย
ผม
เป็นปู่ เป็น ตา ก็ยังได้เนาะ เวลา
เอ่อ
คุยเรื่องต่าง
ไม่อะผมไม่เคยเจอไง
ๆได้
ผมเจอแต่เป็นแม่ไงมันก็อย่างอื่นผมยังไม่เคยเจอไง
หลายเรื่องหลายเรื่อง ต้องให้ ให้โอกาสกันด้วย
การที่จะอยู่กันนานๆยังไม่เคยเจอไง
บางทีเรา มันกระทบกระทั่งไป มันก็ต้อง เงียบไว้ก่อน <laughs> บางที
ไม่ บางคนก็บอกว่า บางคนก็บอกว่าอยู่ อยู่ อยู่ด้วยกัน อ่า มี พอ พอเลิกกันก็มีแบบเลิกกันโดยดี มันมีไหมเลิกกันแบบโดยดีเนี่ย
มี เลิกกันโดยดีเป็นพี่เป็นน้องกัน
ก็ยัง
ก็มี
ก็ยังให้เกียรติกันคุยกัน
แบบว่าคนรู้ภาษาไงอันนั้นน่ะ คือว่าเรา
แต่
ความคิดมัน มันเข้ากันไม่ได้บางที
ไม่ถูกเขา อ่า ความ ความคิดมัน มันไปกันไม่ได้
ถ้าเราเลิก
มันเข้ากันไม่ได้ก็เลิกกัน
เราเลิกกันไป โดยการรุนแรงน่ะ มัน มันเสียทั้งสองคน
ก็แสดงว่าเยอะนะ
ฝ่ายเยอะ
ที่อยู่ ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่เพื่อลูกก็มี แล้วก็ อ่า อยู่เพื่อลูกให้ลูกได้ความอบอุ่นมีทั้งพ่อทั้งแม่
นั่นแหละ
แต่ว่าพ่อกับแม่ไม่ได้นอนด้วยกันเนี่ย ผมว่ามีหลายคู่อยู่นะ
มี ๆ ก็ทำตัวเหมือน
นะ
เหมือนไม่ให้ ไม่ให้ผิดสังเกต
ใช่
เหมือนว่ากลบเกลื่อนไง
ใช่
กลบเกลื่อนอะ
ไม่ ไม่ให้ลูกเขาผิดหวังไง ให้มีความอบอุ่น
แต่ว่ามันก็ มันก็
ทั้งพ่อทั้งแม่
มันก็เหมือนกับเราถืออคติไว้ในตัว อคติไว้ตลอดชีวิตมันก็ มัน
ไม่แต่ธินกรขาดอยู่คือไม่มีลูกไง ยังไม่เคยมีลูก ถ้ามีลูกนี่ มัน มัน มันทำอะไรไม่ได้แหละ มันต้องอยู่เพื่อลูก
เรามีภาระไง
เอ่อทำเพื่อลูก
ต่างคนต่างอยากรับผิดชอบไง
เออ
อยากอยากรับผิดชอบให้ลูก เอ่อ ไม่ ไม่มีความกระทบกระเทือนด้านจิตใจกันนั่นแหละ
ใช่ ใช่ แต่ว่าถ้าลูกโตแล้ว ลูกโต อายุยี่สิบกว่าอะไรแล้วก็
รับผิดชอบได้เองเขารับผิดชอบตัวเองได้แล้วก็
อันนี้ก็สบายแล้ว เอ อผมก็คิดอย่างนั้นแหละแต่ว่าลูกมันยังเรียนไม่จบเนี่ยเหรอ
ครับบ้าง
ปัญหาใหญ่